4 แข้งที่แฟนบาร์เซโลน่าโคตรเกลียด สวัสดีครับ สาวกอาซูกาน่าทุกท่านครับ วันนี้ครับผมจะมาพูดถึง 4 แข้งที่แฟนบาร์เซโลนาเกลียดที่สุดก็ว่าได้ครับ ชนิดที่ว่าไม่เผาผีลงโลงกันเลยแหละ เอาจริงๆเนี่ยมันมีน้อยคนนะที่แฟนบาร์เซโลนาจะเกลียดแต่เราก็คัดมาแบบเด็ดๆทั้งนั้นอ่ะ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่เราเลือกมาที่แบบว่าน่าจะเกลียดกันจริงๆแหละครับ จะมีใครบ้างแล้วเขาสร้างวีรกรรมอะไรกับเราไว้บ้างก็ไปชมกันได้เลยครับ คนแรกครับโรนัลโด R9 ครับ คนนี้เนี่ยจะเรียกว่าเกลียดก็ไม่เชิงครับ แต่มันเป็นเชิงแบบว่ารักไม่ลงครับโล้นทองคำเนี่ยย้ายมาจาก PSV นะครับมาบาร์เซโลนาในปี 1996-1997 ครับ แน่นอนครับว่าระเบิดฟอร์มแบบเปรี้ยงปร้างเหลือเกินครับ 47 ประตูจาก 49 นัดครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ตามฉายาเขาแหละครับ ฟีโดมินอมครับ ก่อนที่จะย้ายไปอินเตอร์มิลานในซีซั่นถัดไปทันที นี่แหละครับสิ่งที่ทำให้แฟนบอลเนี่ยไม่ชอบครับ คือผลงานของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าดีมากนะครับ แล้วมันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรในการต่อสัญญา เพราะว่าเขาก็ฟอร์มดี แล้วก็ทุกอย่างเป็นไปได้สวยมาโดยตลอดเลย เขาก็ให้สัมภาษณ์แหละครับว่าเขาจะต่อสัญญานู่นนั่นนี่โอเค หลังจากที่จบทัวร์นาเมนต์ของทีมชาติไป นี่แหละครับวีรกรรมที่แฟนบอลบาร์เซโลนาที่สเปนเนี่ยไม่ชอบเขาเอามากๆเลย เพราะว่าปีนั้นเนี่ยไอปีที่เขาเล่นเนี่ยบาร์เซโลนาครับกำลังขับเคี่ยวกับเรอัลมาดริดนะครับในการแย่งแชมป์ลาลีกาครับคือจริงๆมันเหลือประมาณ 3 นัดเท่านั้นนะแต่เขาเลือกที่จะไปรับใช้ชาติเว้ยไปเลือกเก็บตัวกับทีมชาติ แต่จริงๆก็คือมาดริดเนี่ยก็เสียโรเบโตคาร์ลอสไปในช่วงนั้นเหมือนกันในการไปเก็บตัวกับทีมชาติ แต่การที่บาร์เซโลนาเสียโรนัลโดไปกับเรอัลมาดริดที่เสียคาร์ลอสไปเนี่ยโอ้โหโมเมนตัมมันคนละเรื่องกันเลยครับและสุดท้ายครับก็เป็นเรอัลมาดริดนะครับที่ได้ชูถ้วยแชมป์ลาลีกาครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยโอ้โหบาร์เซโลนาค่อนข้างที่จะคาดหวังกับถ้วยลาลีกามากเลยครับที่จะกลับมาเป็นเตอร์อีกครั้งเพราะว่าห่างจากถ้วยแชมป์มา 2-3 ปีเลยทีเดียวนะครับก็โอเคพอไปรับใช้ชาติเนี่ยเขาก็ยังพูดอยู่ว่า มันน่าจะต่อสัญญาแน่ๆเพราะว่ามีการพูดคุยกับบอร์ดบริหารอะไรต่างๆนานานะแต่สุดท้ายไม่ต่อสัญญาครับก็คือเอเย่นเนี่ยไปดิวกับอินเตอร์มิลานแบบลับๆซะงั้นน่ะทางบอร์ดบริหารก็มาให้สัมภาษณ์ว่าแบบเนี่ยเรากำลังจะเตรียมตัวแถลงข่าวเขาในการต่อสัญญากับเขาเนี่ยเราเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วแต่เขาเลือกที่จะย้ายทีมไปซะอย่างนั้นน่ะโอ้โหมันเหมือนโดนหักหลังนะครับก็ พอหลังจากโลดแล่นกับอินเตอร์มิลานมาสักพักหนึ่งเขาก็ย้ายไปอยู่เรอัลมาดริดนะครับฝั่งตรงข้ามกับเราเลยอ่ะซึ่งทำให้แฟนบอลเนี่ยไม่พอใจแม้จะไม่ได้ย้ายไปโดยตรงแต่ก็เรียกได้ว่าทำใจไม่ได้ครับมันเป็นเรื่องที่ทำร้ายจิตใจแฟนบอลพอสมควรเลยนะครับและหลังจากนั้นครับพอเลิกเล่นไปเนี่ยเขาก็โอเคหันไปเป็นนักวิจารณ์กูรูต่างๆนานาและเขาก็เป็นอีกหนึ่งชนวนนะครับที่เป็นคนเป่าหูเนย์มาร์ให้ย้ายออกจากบาร์เซโลนาครับว่าอย่าไปเป็นเงาของไอ้เมสซี่มันเลยไปอยู่เป็นตัวของตัวเองเฉิดฉายในชื่อของเนย์มาร์ซะนั่นคือทำให้แฟนบาร์เซโลนาครับรักชายคนนี้ไม่ลงจริงๆแหละครับก็ไม่รู้นะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยได้ทันกันหรือเปล่าในช่วงเวลานั้นส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้ทันแน่นอนครับแต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกเกลียดอะไรเขาขนาดนั้นแค่รู้สึกว่าไม่ได้รักล่ะครับคนที่2ครับริคาโดซาโมล่านะครับตำนานนายทวารทีมชาติสเปนซึ่งเป็นคนที่หันหลังให้กับความเป็นกาตาลันครับอันนี้เรียกได้ว่าเป็นแผลใหญ่เหมือนกันนะโดยเจ้าตัวเนี่ยเป็นผู้เล่นคนเดียวในประวัติศาสตร์นะที่ได้ลงเล่นให้กับ3สโมสรที่มันไม่ถูกกันนะคู่แค้นแรกคือบาร์เซโลนาและเอสปันยอนแล้วก็บาซ่ากับเรอัลมาดริดซาโมล่าเนี่ยถือว่าเป็นตำนานแห่งวงการฟุตบอลสเปนก็ว่าได้ครับเพราะว่าเขาเนี่ยมีชื่อในรางวัลเป็นของตัวเองคือชื่อเขาเนี่ยเป็นชื่อรางวัลที่จะมอบให้กับผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมประจำลาลีกานั่นเองครับซาโมล่าเนี่ยเริ่มเล่นฟุตบอลกับเอสปันยอนก่อนนะครับในปี 1916 นะครับและย้ายมาบาร์เซโลนาในปี 1919 และย้ายกลับไปยังเอสปันยอนแล้วก็อีก3ปีเนี่ยก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเหตุผลหลักที่มันต้องย้ายไปย้ายมาเนี่ยก็คือการที่เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ยอมรับบทบาทที่จะต้องคอยเชิดชูชาติกาตาลันครับและยังถือว่าสเปนเนี่ยมันต้องมาก่อนตอนนั้นความคิดของเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องสเปนเรื่องเชื้อชาติเรื่องลัทธิความเชื่อครับก่อนที่จะย้ายไปเรอัลมาดริดครับเพราะว่าเขาเนี่ยรักสเปนมากไงแล้วก็จงเกียรติจงชังกาตาลันเลยครับโดยในช่วงที่นายพลฟังโก้นะครับเรืองอำนาจครับเจ้าตัวก็ได้แสดงความรักชาติสเปนของเขาเนี่ยอย่างมากเลยครับถึงขั้นขนาดว่าจะยอมพลีชีพเพื่อกองทัพสเปนเลยทีเดียวมันถึงขนาดนั้นครับจนทำให้เขาเนี่ยได้รับเหรียญกล้าหาญครับจากมือนายพลเลยอ่ะมันขนาดนั้นแล้วอะครับและไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าทำไมแฟนบอลบาร์เซโลนาเนี่ยจะเกลียดเขาแบบเข้าไส้อะครับนี่ก็เรียกได้ว่าเกลียดกันเป็นทอดๆนะเอสปันยอนเกลียดมันเพราะว่ามันมาบาซ่าบาซ่าก็เกลียดมันที่เอสปันยอนและเรอัลมาดริดครับมันไปไปมามามันไปไปมามาอันนี้ก็ต้องนับถือใจจริงๆนะที่แบบเลือกที่จะไปอยู่3ทีมที่เขาเกลียดกันขนาดนี้ครับคนที่3ครับหลุยส์ฟิโก้ครับยอดดาวเตะของโปรตุเกสครับดาวเตะรายนี้เนี่ยย้ายมาร่วมทัพบาร์เซโลนาในปี 1995 ครับจากสปอร์ติ้งลิสบอนด้วยค่าตัว 2 ล้านยูโรครับด้วยชื่อเสียงที่สั่งสมมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยก็เรียกได้ว่าพอมาเนี่ยก็สร้างความหวังให้แฟนบอลในทันทีว่าเขาเนี่ยจะเป็นเดอะแบกของทีมนะเวลานั้นนะครับและเวลาที่เขาสวมเสื้อตัวนี้เนี่ยโอ้โหเขาไม่เคยทำให้แฟนบอลผิดหวังครับก็คือเขาคือยอดดาวยิงจริงๆอ่ะนะเวลานั้นก็คือเป็นนักเตะคนโปรดของใครๆหลายๆคนก็ว่าได้ครับด้วยการลงเล่นกับทั้งโรนัลโดแพทริกไคเวิร์ดโอ้โหไล่ล่าความสำเร็จให้กับทีมอย่างมากมายแหละครับจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์สุดช็อกครับคือการย้ายไปเรอัลมาดริดในปี 2000 นั่นแหละครับโอ้โห คือมันเป็นการซื้อตัวที่แพงที่สุดในโลกนะตอนนั้นนะครับก็คือ 62 ล้านยูโรครับซึ่งจริงๆเนี่ยเจ้าตัวไม่ได้เต็มใจไปนักนะครับแต่เนื่องจากว่าเอเย่นส่วนตัวของเขาเนี่ยโอ้โหดันไปพนันเรื่องดีลของเขาไว้กับเฟเรนติโนเปเรสประธานสโมสรณปัจจุบันนี่แหละครับเนื่องจากว่าตอนนั้นเปเรสเนี่ยเป็นเพียงแค่ผู้ลงสมัครนะครับในการชิงเก้าอี้ประธานสโมสรเรอัลมาดริดครับแล้วก็ได้หาเสียงไว้ว่าถ้าเขาชนะเนี่ยเขาจะเอาฟิโก้มาสร้างกาลาติกอสให้ได้ครับและเรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้ฟิโก้เนี่ยเป็นผู้รับเคราะห์แบบเต็มๆแหละครับเนื่องจากว่าการกลับมาคัมนูของเขาเนี่ยมันแทบจะไม่ได้เล่นฟุตบอลเลยด้วยซ้ำมีทั้งการขู่ฆ่าจากแฟนบอลและก็โอ้โหเอาชีวิตมีขู่ทุกแบบครับที่ทุกคนจะจินตนาการได้คือเขาน่าจะโดนมาหมดแล้วครับเพราะว่านี่คือการแปรพักแบบยอมรับไม่ได้ครับมันคือจูดาสของจริงครับมีการต้อนรับในสนามด้วยหัวหมูนะครับโยนลงไปในสนามและเสียงโห่ทุกครั้งและดังมากๆนะครับทุกครั้งที่เขาสัมผัสบอลซึ่งมาถึงตอนนี้หลายๆท่านก็อาจจะเข้าใจแล้วแหละครับว่าทำไมเขาย้ายไปเรอัลมาดริดแบบนั้นแต่ณเวลานั้นบอกเลยครับว่าแฟนบอลบาร์เซโลนาให้อภัยเขาไม่ลงจริงๆครับก็คงโกรธมากๆแหละครับมันเป็นทีมตรงข้ามกันและย้ายไปโดยตรงอ่ะโอ้โหมันค่อนข้างจะสะเทือนจิตใจพอสมควรแหละเนาะมันเลยเป็นเรื่องราวใหญ่โตแบบนี้แหละครับคนสุดท้ายครับโอ้โหต้องคนนี้ครับแผลสดแผลใหม่ไอเดมเบเล่ครับนี่คือนักเตะที่ผมคิดว่าแฟนบอลบาร์เซโลนาเนี่ยในปัจจุบันนะน่าจะเกลียดเขายิ่งกว่าอะไรดีอ่ะตั้งแต่มันย้ายมาอยู่บาร์เซโลนาทุกคนจำได้ใช่ไหมเพราะว่าเราเนี่ยเสิร์ฟความสุขให้มันทุกๆอย่างเท่าที่จะเป็นไปได้ถูกปะมันย้ายมาจากดอร์ทมุนด์ตอนแรกมันงอแงมาอยู่กับเราโอเคเราดูแลอย่างดีแม้ว่ามันจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ตลอดเวลาไอ้นี่ต้องใช้คำว่าตลอดเวลาครับไม่ใช่ว่ามีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ้างนะ ตอนที่แบบมันเหยียดคนเอเชียเราก็ยังคงอยู่ข้างมันนะในปี 2019 แม้ว่าสโมสรเนี่ยจะไม่ได้ สนับสนุนเรื่องการเหยียดผิวเนี่ยแต่ก็คือขับใสไล่ส่งให้มันออกมาขอโทษที่มันไปอัดคลิปลง IG กับกิ๊ดมันว่าเฮ้ยนายต้องให้พวกไอ้หน้าจืดพวกนี้มันยกขโยงมาเพื่อให้นายได้เล่นเป๊สเลยอย่างนั้นเหรอนายไม่อายหรือไงวะพวกมันเนี่ยพูดอะไรกันวะนะมันเหมือนภาษาคนโบราณน่ะมันไม่น่าเชื่อเลยว่าประเทศของพวกมันเนี่ยจะมีเทคโนโลยีไฮเทคซึ่งแน่นอนครับว่ามันไม่ได้สลดเลยทางบาร์เซโลนาทางสโมสรเนี่ยก็ให้ออกมาชี้แจงว่ามันเป็นอะไรยังไงอย่างนี้แล้วก็ทางสโมสรได้ทำหนังสือขอโทษไปแล้วแต่สิ่งที่ไอเดมมันออกมาพิมพ์ใน IG ของมันมันก็คือแบบว่าก็ต่อให้ผมอยู่ที่ไหนบนโลกผมก็คงพูดแบบนี้มันเป็นตัวผมอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าก็ตัวกูอะแล้วไงกูขอโทษไหมก็ไม่มีคำว่าขอโทษใดๆเลยแต่แบบว่าแค่มันบอกว่านี่คือคลิปเก่านะไม่ได้เพิ่งถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่มีคำว่าสลดเลยครับอ่ะพอตัดจากเรื่องดราม่ามาก็เรื่องเจ็บนี่แหละครับเจ็บเจ็บหายหายเจ็บเจ็บหายหายแต่พอหายมาก็ได้โอกาสลงเล่นเสมอครับค่าเหนื่อยเนี่ยปีละ12ล้านนะพอเริ่มกลับมาลงสนามได้ไม่ทันไรเริ่มเล่นได้แบบ 3-4 นัดติดอย่างเงี้ยอ่ะเจรจาขอต่อรองให้เพิ่มเป็นปีละ20ล้านค่าเหนื่อยอ่ะเป็นคนยังไงก่อน คือลงเล่นด้วยความสม่ำเสมอก็ไม่มีจะขออัพค่าตัวมึงนอนเล่นในโรงพยาบาลเนี่ยมึงรับไปแล้ว12ล้านแต่พอลงเล่นได้นิดหน่อยมึงขอขึ้นค่าเหนื่อยงงนะและบทจะไปก็ไปไม่ลาครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นแหละครับโอ้โหตอนแรกเนี่ยก็เหมือนแบบว่าจะต่อสัญญาจะอยู่กับทีมรักทีมมากเพราะว่าชาบีเนี่ยให้ความสำคัญนู่นนั่นนี่มันทำให้แฟนบอลบาร์เซโลนาเกลียดมันยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าสุดท้ายมันย้ายไงถูกไหมตอนนี้นี่ยิ่งไปใหญ่เลยพออยู่กับปารีสเนี่ยจะครบซีซั่นอยู่แล้วไม่เห็นมันเจ็บเลยสักครั้งหนึ่งถูกไหมแต่พอมาเจอทีมเก่าเนี่ยมันยิงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกเว้ย <laughs> เพราะว่านักเตะทุกคนลงมาเพื่อทำประตูอยู่แล้วในแนวรุกอะเนาะตอนอยู่ปารีสมันไม่ได้ยิงเลยนะมันยิงลูกเดียวนะทั้งซีซั่นที่มันอันนั้นมาเนี่ยแล้วมันเก็บตีนมาเพื่อยิงทีมเก่าอย่างเราเนี่ยแหละการยิงมันไม่มีปัญหาหรอกครับแต่ปัญหามันคือการให้ความเคารพทีมที่ประคบประหงมมึงมานานเนี่ยมึงก็ควรเลือกที่จะให้เกียรติหน่อยไหมแต่มึงเลือกที่จะดีใจแบบสุดๆไปเลยอ่ะมันเกินไปและนัดที่2เนี่ยมันยิ้มย้อหัวเราะเย้ยอย่างเงี้ยมันใช่เหรอครับมันตรงมานั่งสำรองเนี่ยคุณจะได้เห็นนะแฟรงกี้เดยองเนี่ยคุณจำได้ไหมตอนที่เขาย้ายมาบาร์เซโลนาใหม่ๆแล้วอาแจกของเขาต้องตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอ่ะอันนั้นไม่ได้เจอกันโดยตรงเลยนะแต่เขารู้เพราะว่ามันฉายในโปรเจคเตอร์ในสนามอย่างเงี้ยเขาก็สลดอ่ะแต่นี่มีเหรอมันทำให้รู้สึกว่ามึงไม่ได้เคารพเลยแล้วมันมาสัมภาษณ์แบบว่าผมยังรักบาร์เซโลนาอยู่นู่นนั่นนี่ถ้ามึงรักจริงๆมึงทำแบบนี้เหรอถ้ารักจริงเนี่ยไม่ต้องพูดหรอกครับน้องทำไปเลยครับใครจะรักก็รักไปเถอะครับแต่แน่ๆเนี่ยไม่ใช่ผมแน่นอนแหละครับที่จะรักมันนะครับก็คิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าเกลียดใครไม่เกลียดใครเรื่องราวของใครมันน่าเกลียดกว่ากัน ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ Gracias.